เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วง DIY ของผมเอง แต่วันนี้นี่จริงๆไม่สามารถเรียกว่าเป็น DIY ได้นะ ต้องเรียกว่าเป็น Preview ดีกว่านะ ผมเอาของเก่ามาทำใหม่ เห็นมีคนถามว่าไม่ทำ ESP32 เหรอ มีอยู่แล้วนะ รุ่นที่ทำ ที่ดีกว่านี้ก็มี นะ แต่ตัวนั้นนี่ผมกำลังจะไปแก้มันอยู่ เลยเอาตัวนี้มาให้ดูดิ ตัวนี้เป็นตัว ESP32 นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ ตัวเนี้ย หนาแค่นี้เอง บางกว่า ตัวที่ผมทำ จาก Raspberry Pi สิ แต่ข้อเสียก็คือมัน เล่นได้น้อยเครื่องกว่า มันเล่น NES ได้ Game Boy กับ Game Boy Color Master System และ Game Gear แล้วก็ Color Vision นะครับ ถ้า เป็นตัว DIY ตัวที่ทำใหม่ เดี๋ยวว่าตอนแรกว่าจะทำนะ แต่ผมยังหาชิปมันไม่ได้ มันจะเล่นในตัว Super Famicom กับ Game Boy Advance ได้ แต่ว่ากระตุกกระตุกจนแบบ เล่นได้บางเกมนะใช้คำนี้ คือบางเกมก็จะกระตุกกระตุกมากด้วยแหละ เท่าที่เกมที่ผมเล่นอ่ะลองเปิดดูกระตุกอยู่ นะครับ ตัวนี้ ข้อดีคือมันมี hot resume คือกดตัว B เนี่ยมันจะกลับไปที่เดิมเลย นี่ แล้วเวลาเรากลับไปเล่นเนี่ยมันจะ resume ตัว save state เก่าให้นะครับ ตัวนี้ที่ต่างจากของโรงงานคือผมใช้ไอตัวESPlay V2 นะ ไม่ได้ใช้ V1 นะครับ แต่ผมมารื้อปุ่มออกหมดเลย แล้วก็ มาใส่ปุ่มตัวเองนะ สาเหตุที่แนะนำว่าต้องใช้ถ้าจะใช้บอร์ดตัวนี้ แล้วซื้อแบบสำเร็จอะต้องเป็น V2 เพราะว่าสเปคของ V2 จะดีกว่า V1 ครับ V1 รู้สึกมันให้แรมตัวแรมอ่ะมันจะได้แค่ 4 มั้งตัวนี้จะได้ 8 แล้วก็แฟลชจะได้ 8 เท่ากัน แล้วข้อเสียอีกข้อหนึ่งของตัวนี้นะ บอกข้อเสียก่อนคือไม่มีลำโพงให้นะลำโพงนี่มาใส่เอง แบตเตอรี่ก็หลองปองมาก นะ <laughs> ก็คือซื้อ V2 มาก็ไม่จบอะต้องเอามาทำอีกนิดนึงอะมันถึงจะเป็นเครื่องที่น่าพกน่าเล่นอย่างเงี้ย อันนี้บางแบบน่าพกน่าเล่นเลย แต่ ถ้าเทียบแล้วผมว่าพายดีกว่านะ Pi Zero 2 แต่ข้อดีข้อเสียถ้าเปรียบเทียบให้ดูอย่างเงี้ย ไหนๆก็หยิบมาพร้อมกันละ ข้อดีของ ตัวนี้ก่อนกันละกันเนาะคือ ถ้าจะต่อเองผมเคยต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ ถ้าจะต่อเองเนี่ย ตัว ESP32 WROVER หาได้ง่ายกว่า Pi Zero 2 นะ แต่ถ้าจะต่อรุ่นย่อมเยาหน่อยก็เอา ESP32 ทั่วไปอ่ะ WROM เนาะ มันจะต่อเป็น NES กับ Game Boy ได้ นะ หรือ ถ้าแค่จะต่อเล่นๆจริง RP 2040น่ะต่อ Game Boy ได้ แต่ว่ายังไม่อยากทำไม่มีอารมณ์ทำพอดูแล้วมันเล่นได้เกมเดียวกระหล่องปองมาก ต้องรอให้มันสมบูรณ์กว่านั้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยต่อมาเล่นนะ คือตัวเนี้ย มันชิปถ้าใช้ชิปห่วยอ่ะ มันก็ จำกัดไง <laughs> คือมันก็จะเล่นได้แบบอีมูตัวเดียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยน่าต่อเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้ชิปดีหน่อย มันก็ราคามันก็ใกล้ๆกับตัวนี้ละ แต่ณตอนนี้นะ ถ้ารีบต่อเล่นจริงๆอ่ะโอเค ESP 32 ได้เปรียบกว่า เพราะมันมีของแต่ Pi Zero 2 W อ่ะไม่มีของ ของขาด นะ แล้ว กลางของมันจะมาประมาณกลางปี แต่กลางปีอ่ะที่ผมได้ข่าวมาตอนนี้คือ Pi Zero ธรรมดา Pi Zero W แล้วมันจะตัด Zero ธรรมดาทิ้งไปเลยไม่มีอีกแล้วนะจะเป็น Zero W ไปเลย แต่ราคามันจะขยับขึ้นมาใกล้ๆกันทั้งสองรุ่นอ่ะคือมันอาจจะมีอยู่อ่ะแต่ราคามันเท่ากันเนี่ยก็ไปซื้อ Zero W เถอะ แล้วราคา Zero W รู้สึกชิดกับ Pi Zero 2 มั้ง ไม่รู้มันตั้งราคาอะไรของมันแล้วของมันขาดหนักมากไงก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนเนี้ยถ้าจะต่อตัวเนี้ย ต่อให้สเปคมันดีกว่าก็จริงแต่มันไม่มีของไง แต่ตัวเนี้ยมันเล่นได้จนถึง GameCube นะเพียงแต่ว่ามันต้องมีอนาล็อกไม่มีอนาล็อกเล่นไม่ได้เลยมันจะบังคับไม่ได้อย่าง PSP ก็เล่นได้เนี่ยที่เอามาเปิดเนี่ย คือมันเล่น PSP ได้ไงแต่ตัวเนี้ยจำกัดมาก SNDS ยังกระตุกเลย <laughs> ก็เลยแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่า ถ้าจะต่อ performance จริงๆอ่ะรอ Pi Zero 2 ก็ได้แต่ว่าถ้า แบบต่อขำๆต่อสนุกๆก็เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ให้ก็แล้วกันเนาะ ซึ่ง มันจะมีไอ้ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้เล่นกันใน History ได้ คือเล่น PSP ได้สบายๆนะ performance มันก็ไม่ได้ห่วยนะเหมือนก่อนหน้านี้ก็เคยพรีวิวรุ่นเนี้ย performance ก็ถือว่าดีเลยล่ะ นี่แล้วก็มี save state load state ได้ด้วย ถึง เนี่ยมันก็ผมว่ามันก็เร็วดีนะ แต่ถ้าจะใช้ ESP32 ทำอ่ะมันมีเครื่องที่น่าทำอยู่ครับเป็นเครื่องเกมบอยเล็ก เกมบอยเล็กอันนั้นน่าทำจริงใช้ตัวนี้ทำ เดี๋ยวว่าจะลองทำดู แต่ต้องหาอะไรเยอะหน่อย ไม่งั้นก็ใช้ ไอ ใช้ตัวอะไรอะ Arduino ต่อก็ได้ประมาณนี้ประมาณตัวนี้ หรือ ใช้ตอนนี้รอดูของ RP 2040 มันมีคนทำ Game Boy มาแล้ว แต่มันได้แค่เกมเดียว ได้แค่ใส่ได้แค่เกมเดียวเปลี่ยนเกมยังไม่ได้นะ แต่คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งกลางๆปีน่าจะมีอันที่ดีๆออกมา ส่วน ESP32 ไปไกลละ ตัวนี้ ใส่ได้ใส่ RetroGo ได้ใส่ Odroid ได้ ซึ่ง ถ้าถามก็ต่อขำๆได้อยู่ครับ ของมันหาง่ายอยู่ ก็ลองเอาไปดูกันละกันเนาะ ผมก็เอามา preview ให้ดูว่าตัวเนี้ยผมเอาตัว ESPlay V2 มา modify ให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะ แต่ตัวนี้เนื่องจากว่าตอนผมพิมพ์อ่ะ ไอตัวพลาสติกมันหดตัว ก็เลยทำให้ขันน็อตไม่ลง มันยังเหลื่อมๆกันนิดนึง เดี๋ยวว่าจะรื้อมา จะรื้อตรงนี้ออกใหม่หมด แล้วพิมพ์ใหม่ แล้วปุ่มตัวนี้ก็จริงๆมีเวอร์ชันที่แก้ละ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ไม่แก้ แต่เผอิญเครื่อง 3D ปริ้นผมมีปัญหานิดนึง อากาศมันเย็นมันปริ้นไม่ได้ ปริ้นแล้วก็หลุด หลุดจากไอตัวแท่นหมดเลย ก็เลยเอาของที่มันเสียๆมาเจียๆแล้วก็มาปิดฝาเอามาโชว์ก่อน เนาะ อันนี้เป็น release 1นะครับ ที่เอามาให้ดูเดี๋ยวถ้าผมทำดีกว่านี้แล้วเนี่ยทำ finishing สวยๆทำกรอบทำเนี่ยทำหน้าตามสวยๆกรอบสวยๆเอามาแปะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาโชว์อีกทีหนึ่ง เพราะทั้งจอยทั้งอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำธีมสี อาจจะสีเขียวหรือสีอะไร เดี๋ยวผมขอคิดสีดูอีกทีก่อนเนาะ อาจจะทำเป็นธีมสีขาว Famicom ไปเลยก็ได้ ถ้า Famicom จะเป็นธีมสีทองกับแดงเนาะ แต่จะมีสี ขาวกับ ขาวกับแดงอันนั้นก็ธีม Famicom ก็เดี๋ยวขอดีไซน์ก่อนก็แล้วกันว่าจะทำยังไงนะ ก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูก่อนว่า ESP32 เคยทำแล้วนะ แล้วมีเครื่องที่เคยทำเคยต่อแบบจาก bare board อย่างเงี้ย จาก single board นี้ขึ้นมาด้วย แต่ตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะอัปเกรด ก็เลยรื้อกำลังรื้อมันอยู่ ตอนนี้เป็นเศษอะไรอยู่ เดี๋ยวค่อยเอากลับมาต่ออีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวบอร์ดตัวนี้มันมี S3 ออกว่าจะใช้ S3 ทำตัวนั้นเป็น S2 เป็น TT Go V8 1.8 หรือ 8 ไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะเป็น V8 นั่นแหละตัวนั้นทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันอ่านแรมได้ไม่อ่าน เกมใน list ได้ไม่หมด มันมีปัญหาของมันนะ ก็เลยว่าอาจจะต้องอัปเดตอะไรอีกนิดนึงถึงทำใหม่อีกทีนึง แต่ที่เอา2อันนี้หยิบมาให้ดูเพราะอะไร เพราะเมื่อวานตัวนี้คือ Famicom ตัวนี้คือ Game Boy ก็ต่อมาลองดูละ แต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยรื้อออกจาก protoboard วันนี้เสียบเข้า protoboard test อยู่ เนาะก็เอามาให้ดูว่าเนี่ยก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีเนี่ยตัวนี้เป็น ESP32 นะ modify ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วพร้อมเล่น แต่ข้อเสียก็คือมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไม่รู้สิ แต่ต่อก็ใช้สำเร็จรูปไอตัวที่ต่อสำเร็จแล้วก็มี แต่มันไม่สนุกแล้วต่อยากด้วยนะครับ แถมเล่นเกมได้น้อยด้วย ถ้าถามว่าต่อคุ้มไหมไม่คุ้มครับ <laughs> แต่เนื่องจากช่วงนี้ Pi Zero ไม่มีของไง จะมาต่อเล่นก่อนก็ไม่เสียหายครับ ก็คือต่อสนุกสนุกเป็น hobby เป็นงานอดิเรกก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ ก็เอามาโชว์แค่นี้ แล้วเดี๋ยวถ้าทำเสร็จจริงๆ finishing สวยๆ แล้วเดี๋ยวผมเอามาโชว์แบบเร็วๆ ให้ดูทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ ใน DIY ตัวหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย